ยังคงน่าห่วงกับศึกโควิดที่แม้วันนี้จะเข้าสู่มาตรการล็อกดาวน์เคอร์ฟิวกรุงเทพและสิบจังหวัดวันแรกที่ตัวเลขเสียชีวิตและติดเชื้อเพิ่มก็ยังคงพุ่งในระดับ เจ็ดถึงแปด พัน โดยลดลงจากเมื่อวานเล็กน้อยคือเสียชีวิต แปดสิบ ติดเชื้อรายใหม่ แปดพันหกร้อยห้าสิบหก ราย ที่สอดรับกับภาพชีวิตที่เกิดขึ้นอันมาจาก สามถึงสี่ ปัญหาการจัดการในระบบสาธารณสุขที่เชื่อมโยงกันห่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาทั้งปัญหารอเตียงเสียชีวิตจำนวนมากเพราะไม่มีสถานบริการสาธารณสุขรองรับพานให้เกิดภาพหนุ่มใหญ่เครียดหาเตียงให้พ่อติดโควิดเข้ารักษาไม่ได้หิ้วถังน้ำมันไปราดรั้วทำเนียบรัฐบาลปัญหาการตรวจหาเชื้อเชิงรุกที่ปรากฏภาพหดหู่คนไทยกรำฝนข้ามคืนรอคิวตรวจและปัญหาการเร่งฉีดวัคซีนที่ไม่ลื่นไหลเป้าหล่นจากแสนรายเพราะไม่มีวัคซีนในมือเพียงพอเกิดภาพคุณตาคุณยายไปต่อคิวแออัดรอฉีดที่สถานีกลางบางซื่อ ไม่นับรวมการนำมาสู่ปัญหานักรบด่านหน้าบุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่มีเสื้อเกราะป้องกันตัวเพราะวัคซีนที่ฉีดสองเข็มไม่สามารถป้องกันโควิดสายพันธุ์เดลต้าที่เข้ามาแทนที่สายพันธุ์อัลฟาโดยมีการพบว่าเกิดปัญหาคอขวดเพราะระเบียบปฏิบัติที่ปรับไม่ทันสถานการณ์เช่นกรณีการให้โรงพยาบาลที่ตรวจต้องรับเคสรักษาหรือการจำกัดการสั่งจ่ายยารักษาโควิดของแพทย์หรือปัญหาการตรวจเบื้องต้นได้เอง เรียกว่าแม้จะมีการประกาศล็อกดาวน์เมื่อวันศุกร์แต่หลายฝ่ายก็ยังกังวลและไม่เชื่อมั่นกับแผนการจัดการสถานการณ์ใน สิบสี่ วันจากนี้ที่มีการคาดการณ์ว่าหากมีการพบผู้ติดเชื้อระดับ หนึ่งหมื่น รายต่อวันหรือแสนกว่ารายในสองสัปดาห์จะให้เกิดอัตราการเสียชีวิตมากขึ้นแม้ในไส้ในจะดูมีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นถือเป็นยาแรงที่จะดำเนินการพร้อมกันวันนี้ไม่ว่าจะเป็นห้ามรวมกลุ่มมากกว่า ห้า คนจำกัดการเดินทางข้ามจังหวัดลดการเดินทางขนส่งสาธารณะข้ามจังหวัดระยะไกล Work from Home ของทั้งภาคเอกชนและรัฐมากที่สุดลดการเคลื่อนย้ายและกิจกรรมของคนปรับแผนระดมฉีดวัคซีนให้กลุ่มสูงอายุและป่วย เจ็ด กลุ่มโรคโดยตั้งเป้าฉีดวัคซีนผู้ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปให้ได้ หนึ่ง ล้านคนในสัปดาห์นี้โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการระบาดรุนแรง ที่แรงกระเพื่อมดังกล่าวที่กำลังเริ่มลามไปถึงศรัทธาความเชื่อมั่นรัฐบาลและสถานะของนายกลุงตู่ทำให้วันนี้นอกจากภาพนายกลุงตู่ที่อยู่ระหว่างกักตัวรับมอบวัคซีนจากญี่ปุ่นแบบออนไลน์ยังมีภาพหมอหนูที่ประชุมกับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อแห่งชาติมีมติที่น่าสนใจ สี่ ประเด็นสำคัญออกมาคือ หนึ่ง ฉีดวัคซีนเข็ม สาม กระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือ booster dose บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าในเดือนกรกฎาคมได้ทันที อาจเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์ สอง การฉีดวัคซีนโควิดสลับ สอง ชนิด เข็มหนึ่งเป็นวัคซีนซิโนแวคและเข็มสองเป็นแอสตราเซเนกาโดยห่างจากเข็มแรกนาน สามถึงสี่ สัปดาห์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้า ซึ่งจะสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสให้อยู่ในระดับที่สูงได้เร็วมากขึ้น สาม แนวทางการใช้ Antigen Test Kit ในการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อเพิ่มโอกาสเข้าถึงการตรวจหาเชื้อโควิด โดยใช้ Antigen Test Kit ที่ผ่านการรับรองและขึ้นทะเบียนกับอย.ปัจจุบันขึ้นทะเบียนแล้ว ยี่สิบสี่ ยี่ห้อ โดยอนุญาตให้ตรวจในสถานพยาบาลและหน่วยตรวจที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่มีมากกว่า สามร้อย แห่ง ช่วยลดระยะเวลารอคอยและในระยะต่อไปจะอนุญาตให้ประชาชนตรวจเองได้ที่บ้าน สี่ แนวทางการแยกกักที่บ้านหรือ Home Isolation และการแยกกักในชุมชน Community Isolation สำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีเงื่อนไขเหมาะสม หรือไม่สามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลได้ รวมทั้งการแยกกักในชุมชนในกรณีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในชุมชนเป็นจำนวนมาก โดยมีกระบวนการติดตามอาการอย่างใกล้ชิดจากสถานพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยโควิด เพื่อความปลอดภัยและเป็นมาตรฐานในการดูแลรักษา เช่นมีเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ เครื่องออกซิเมเตอร์วัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด และยารักษาโรค โดยมีการมอบหมายให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด และคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร นำเป็นแนวทางปฏิบัติต่อไป ทั้งหมดต้องติดตามต่อว่ามาตรการยาแรงล็อกดาวน์จำกัดการเคลื่อนไหวประชาชนเพื่อไม่ให้เชื้อกระจายที่ออกมาของรัฐบาล พร้อมกับการเข้าไปแก้ปัญหาคอขวด ระบบสาธารณสุขข้างต้นจะเอาอยู่หรือไม่กับยอดติดเชื้อที่มีการประเมินว่าจะพุ่งทะลุหมื่นและยอดเสียชีวิตจากผู้ติดเชื้ออาการหนักและคนรอเตียงที่ประเมินไว้เช่นกันว่าในสัปดาห์นี้หากไม่ทำอะไรเลยจะมากกว่าที่เป็นอยู่